สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมงานซ่อมครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับพาทุกท่านมาชมงานซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็น power amp รถยนต์นะครับเป็นคลาส D แปลงขับเสียงกลางนะครับผมตัวนี้ผ่านการ modify มาแล้วนะครับผม ลูกค้าแจ้งมาว่าเปิดอยู่ดีๆนะครับ มีเสียงระเบิดนะครับ ชุดคาปาระเบิดนะครับ มีควันออกนะครับผม ดูจากรอยระเบิดนะครับผม นี่คราบนะครับ ชุดนี้นะครับคาปาระเบิดนะครับแล้วก็เครื่องเปิดไม่ติดนะครับผม เครื่องเปิดไม่ติด ก็เดี๋ยวไปทำการตรวจเช็คกันดูนะครับว่าสาเหตุมันมาจากอะไรครับผมไปดูกันเลยครับผม นะครับก่อนอื่นแล้วก็เดี๋ยวทำการปล่อยไฟเข้าดูก่อนนะครับว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะครับ เปิบปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ โปรเทคติดแล้วก็ดับไปนะครับ ไม่มีไฟขึ้นนะครับผม ปล่อยไฟเข้าปุ๊บไฟ protect ขึ้นนะครับไฟ protect ขึ้นปุ๊บแล้วก็ดับไปดื้อๆครับผมก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำการถอดซ่อมกันดูครับผม ครับผมท่านผู้ชมอันดับแรกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาทำการเช็คที่ชุดไฟกันก่อนนะครับผม ภาคไฟนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับเราก็ลอง ต่อไฟเข้าดูนะครับ ก็จะวัดแบบ คร่าวๆนะครับวัดไฟขาเกตนะครับ ไฟเลี้ยงขาเกต มีหรือเปล่านะครับผม 4.8 โวลต์นะครับ 4.8 โวลต์นะครับผม 4.8 4.9 นะครับผม 4.8 นะครับ มีไฟมา ไบอัสที่ขาเกตนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเช็คที่ ชุดไฟ คาปากันบ้างครับผม ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ วัดคาปา ครับก็ประมาณ60โวลต์นะครับผม สองฝั่ง ประมาณ60โวลต์นะครับ วัดไฟ60โวลต์60โวลต์10โวลต์นะครับ ก็มีไฟมาปกตินะครับผม มีไฟมาปกตินะครับในส่วนของชุดไฟก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผมจากนั้นเราก็มาจัดการที่ชุดขยายนะครับผม เดี๋ยวถอดไฟก่อนนะครับผม ชุดขยายก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมนี่ตั้งแต่ มัดไฟนะครับมัดไฟตัวนี้นะครับ มาฝั่งนี้นะครับก็คือชุดขยายนะครับผมจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเสียแน่นอนครับผม เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูนะครับไปทีละจุดนะครับผม ชมดูนะครับผม capa ตัวนี้มีอุณหภูมินะครับอุ่นๆนะครับผมอุ่นๆก็ทำการขยับนะครับผมจับ capa นะครับ นี่นะครับปรากฏว่าไฟมันติดนะครับผมเหมือนกับมันจะหลวมหรือเปล่าด้านใน ก็ไม่รู้นะครับหรือว่ามันจะไหม้หรือจะเสื่อมหรือเปล่าแต่วงจรนะครับชมดู จรด้านหลังนะครับก็ไม่มีจุดไหนขาดหรือหลุดนะครับผม นี่ผมก็ การขยับนะครับจับไปจับมาปรากฏว่ามันติดนะครับผม ติดขึ้นมานะครับผม เนี่ยนะครับ ขยับที่คาปานะครับผม ปึ๊บนะครับ นี่นะครับ ไฟสถานะ ก็ออนปกตินะครับผมจะลองวัดไฟให้ดูนะครับผม ลองวัดไฟที่ ขาเกตนะครับ ว่ามันจะมีไฟมาหรือเปล่านะครับผม วัดไฟตรง ชุดขยายนะครับผม วัดไฟปึ๊บนะครับ ดับไปแล้ว ลองใหม่ครับผม เดี๋ยวทำให้มันติดนะครับผมขยับให้มันติดขึ้นไฟสถานะก่อนนะครับ นี่นะครับ ชุดไดทำงานปกตินะครับผมไฟมา5โวลต์นะครับ 5.1 โวลต์นะครับผม ก็เดี๋ยวไปลองถอดคาปาชุดนี้ดูนะครับผมน่าจะมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวถอดออกมาเช็คนะครับผมทีละตัวครับผม ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับเอา ตัวคาปาออกนะครับผม มีตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม2ตัวนะครับ เปลี่ยนออก2ตัวนะครับผม ตัวเก่ามัน เหมือนกับมันช็อตมันไหม้อะไรสักอย่างนะครับผม วัดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับผม เลยทำการเปลี่ยนออก2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาลองปล่อยไฟเข้าดูครับผม ปล่อยไฟเข้าเรียบร้อยครับผม เครื่องทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเครื่องก็ ไม่โปรเทคแล้วนะครับขึ้นออน ปกตินะครับไฟขึ้นสีฟ้านะครับผมไฟ power เรามาลอง วัดไฟเหมือนเดิมนะครับวัดไฟที่ ขาเกตนะครับในส่วนของชุดขยายนะครับผม วัดไฟขาเกตนะครับได้เท่าไหร่ มาแล้วนะครับ มีสัญญาณพันมาแล้วนะครับ5โวลต์5โวลต์นะครับ กลับมาวัดฝั่งนี้ดูนะครับผม ฝั่งนี้มีไหมนะครับ4โวลต์4โวลต์ 4.9 6 4.9 ครับ 4.9 นะครับ 5 โวลต์ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเฟสขยายมาใส่นะครับ เหมือนเดิม 640 เบอร์ยอดฮิตนะครับ ตัวนี้ผมทำการวัดนะครับ เหมือนมีตัวช็อตด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรา จะวัดให้ชัวร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะใส่นะครับผม ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำการ ใส่ เฟสภาคขยายเข้าไปครบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปล่อยไฟเข้าดูครับผม ปึ๊บ ปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ ติดหรือเปล่า ไฟแดงดับไปแล้วนะครับผม เหลือแค่ไฟ power on นะครับ สีฟ้านะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ สุดท้ายนะครับ การซ่อมคลาสดีนะครับ อย่าลืมวัดไฟ ที่ ขั้วลำโพงนะครับ วัดไฟบวกลบขั้วลำโพงนะครับ มีไฟหรือเปล่านะครับ นี่ก็ไฟประมาณ 0.5 โวลต์นะครับ 0.5 โวลต์ สำหรับคลาสดี ก็ประมาณนี้นะครับ 0.5 โวลต์ ครับ โอเคครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ปล่อยเสียงเข้าดูครับว่ามันจะมีเสียงออกหรือเปล่านะครับผมป้าย ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ ก่อนส่งงานให้กับลูกค้าครับผม ป้ายปล่อยไฟเข้าครับ ปึ๊บ
สร้างให้เป็นตำนานศิลปะดนตรี
เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดูครับผม
กับบนไม่ยัง ขอมากับมีแต่เพลงไวๆที่เพลงใหม่เพลงเก่าฉันที่เล่าให้แกฟังเพลงโคราชไม่เด่นไม่ดังแต่ก็มาฟังกันบึงปะไร ดึงปะไรดึงปะไรดึงปะไรเพลงโคราชมันอาจไม่ ก็ขอแค่แกลองเปิดใจที่รักในตัวตนเลี้ยวมา อยากให้มองถึงความจริงใจ อยากให้มองลึกไปข้างในถึงความจริงใจ ให้เธอถึงความจริงใจที่ฉันมีให้เธอ
โอเคครับก็จบเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับผม ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอาจจะส่งมาซ่อมนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับผม หรือว่าท่านใดจะไปลองหัดซ่อมเองนะครับ ก็เอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางนะครับ ผิดพลาดผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็สรุปอาการเสียนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มี capa 2ตัวนะครับ แล้วก็มี C ตัว100โวลต์ตัวเล็กนะครับผมไหม้นะครับผม C ตัวนี้มันไหม้นะครับ 400 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของชุดขยายภาคขยายนะครับ MOSFET นะครับไหม้3ตัวช็อตนะครับผมก็เปลี่ยนออกนะครับผม แล้วก็จะมีตัว7805นะครับ มันเสีย1ตัวนะครับ ฝั่งIC Opto ไม่ทำงานนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอาการ ไฟไม่เข้า นะครับ เครื่อง on ไม่ได้กับคลาสDแปลงขับกลางนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ